หลังจากคลิปที่แล้วนะครับนั้นที่ลงเล่นซ่อนแอบใน Blox Fruits ไปใน อี พี ที่หนึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนะที่เข้ามารับชมโอ้โหกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับนะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับนะจะเป็นการเล่นซ่อนแอบ อี พี ที่สองนะครับนะซึ่งจะเพิ่มเอ่อเงินรางวัลเข้ามาใหม่แล้วก็เพิ่มทะเลที่สามเข้ามาเนาะก็คลิปที่แล้วจะเป็นเล่นทะเลที่สองอันนี้เป็นทะเลที่สามเนาะก็อาจจะใหญ่กว่าเอ่อโลกที่สองแน่นอนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์นะครับนะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะหรือเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็อยู่กับผมชิโร่เองนะครับนะกราบสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะก็เป็นเวลาสองเดือนแล้วนะครับนะสองหรือสามเดือนวะนะครับนะที่ไม่ได้ทำซ่อนแอบมานะครับนะก็ อี พี แรกนะครับผมนะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะก็เล่นกันทะเลที่สองนะครับนะแล้วแบบที่แอบมันค่อนข้างเยอะนะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้นะครับนะแน่นอนว่าอัปเดตใหม่สิบห้า สิบหกเนี่ยนะครับนะโลกทะเลที่สามมาก็ต้องเล่นซ่อนแอบที่ทะเลที่สามแน่นอนนะครับผมนะแต่เพียงแค่อาจจะเปลี่ยนคนนิดหน่อยนะครับนะอาจจะแบบเอ่อคนจากคลิปที่แล้วอาจจะไม่ได้มาอยู่ในคลิปนี้นะอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษมากเพิ่มของรางวัลอะไรมาให้ด้วยนะครับผมนะโอ้โหมีแบบใครได้เป็นคนหาผมบอกยิ้มแฉ่งอ่ะนะครับนะแล้วแบบหาเจอเออนะครับนะอ่ะก็นะครับนะส่วนกติกาก็เหมือนเดิมนะครับผมนะเวลาหาที่แอบให้เวลาห้านาทีนะครับนะส่วนเวลาของคนหานะหาทั้งทุกคนที่แบบแอบในแมปอะนะครับนะก็เวลาหาเนี่ยสามสิบนาทีนะซึ่งผมจะทำให้แบบว่าสุ่มกงล้อนะครับนะเออผมจะสุ่มกงล้อนะว่าใครได้เป็นคนหานะครับผมนะคนหาตอนนี้มีมีกี่คนเนี่ยมีกี่คนเดี๋ยวผมนับก่อนเอ่อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคนเหรอโอเคเก้าคนเก้าคนคนหากี่คนมีคนหาประมาณเอ่อสามคนสามสามหรือสองสามหรือสองเลือกมาสามหรือสอง
สองเหอะสองเหอะ
อ๋อสองโอเคอ่ะสองคนนะครับคนหาสองคนนะครับผมนะก็จะแอบได้ประมาณเจ็ดคนนะครับผมนะประมาณนี้นะครับนะอ่ะแล้วก็เรื่องเอ่ออีกกฎนึงนะครับก็คือเรื่องเอ่อการแอบนะครับนะห้ามแอบแอบที่แบบที่มันบั๊กอ่ะหรือว่าห้ามแอบที่แบบมันกวนตีนแบบโซเข้าไปแบบในในที่อีกที่นึงอ่ะประมาณเนี้ยนะครับนะแล้วก็ห้ามไปแอบที่เกาะอื่นยกเว้นเราจะแอบได้ที่แบบแค่เกาะเอ่อสองเกาะนะครับนะก็คือเกาะเกาะเต่าแล้วก็เกาะสตรีแค่นี้นะครับนะจะไม่มีเกาะกลางเกาะกลางคือมันแคบนะครับนะก็เลยไม่เอานะครับว่าเออประมาณนี้นะครับนะจะแอบได้แค่สองเกาะคือเกาะสตรีกับเกาะเอ่อเต่านะครับผมนะแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะทุกคนเออนะครับนะก็มีประมาณนี้นะครับอ่าส่วนเรื่องนะครับนะเรื่องรางวัลนะครับนะก็คือ คนที่แอบนะครับนะแอบได้แบบยังไงอ่ะนะครับนะแอบอยู่แบบอยู่รอดสามคนสุดท้ายจะได้รางวัลพร้อมกันสามคนสุดท้ายเลยนะครับนะอ่าส่วนคนหานะครับนะถ้าเกิดคนคนหานะใครหาได้มากสุดอ่ะนะครับนะคนที่หาได้มากที่สุดนะคนที่หาได้มากที่สุดแบบสามคนน่ะนะครับนะแบบคนเดียวเลยนะครับคนเดียวเก็บสามคนเลยก็คือจะได้รางวัลเหมือนกันนะครับนะต่อให้แบบเวลามันจะหมดก่อนก็ได้นะครับนะแต่ว่าห้ามโกงนะต้องแบบว่าหาเจอจริงๆแบบขอแบบสุจริตเลยนะครับผมนะอ่าส่วนกฎต่อไปนะครับนะใครที่โดนพบเจอแล้วเนี่ยให้มาอยู่ที่แมนชั่นนะครับผมนะกฎคร่าวๆก็จะมีประมาณประมาณนี้นะกฎกติกานะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกงล้อกันดีกว่า <laughs> นะครับผมนะโอเคไป
เออเราไอคนคนแอบนี้มันเปิดเคนดูว่าได้ปะพี่หรือว่าไม่ได้
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เออใช่นะครับอีกอีกกฎข้อหนึ่งก็คือคนที่แอบหรือคนที่หาเนี่ยทั้งทั้งสองฝ่ายนะห้ามเปิดเคนดูนะครับนะห้ามเปิดให้ให้คิดสังเกตนะครับนะดูนะเออก็คือต้องหาสดๆเลยนะครับนะห้ามเปิดดูนะไม่งั้นจะเป็นเป็นการแบบโกงเกินไปนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะก็นะครับนะของรางวัลเนี่ยนะครับนะจะเป็น game pass ใน map Blox Fruits นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมมี Robux อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับนะ Robux นะก็คนที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะขอได้อย่างหนึ่งนะขอได้อย่างหนึ่งต่อคนนะครับนะก็ขอได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นดาบโยลงโยรุผลปีศาจอะไรขอได้หมดเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราได้ชนะแล้วได้รางวัลเนาะก็นะครับนะมีมีลงโทษลงโทษนะครับนะคนที่เอ่อโดนพบเจอคนแรกเนี่ยนะครับนะ
เหี้ยโทษเด้อ
มีคนที่โดนพบเจอคนแรกมีลงโทษนะครับนะก็เดี๋ยวคิดอีกทีนึงก็ตอนท้ายๆว่าจะเอาอะไรเป็นอะไรนะครับนะไปไปลุยกันคนคนคนหาคนหามามามายืนมายืนในซองนี้คนหามายืนในซองนี้
คนหามันมีคนหามันมีคนหา
แล้วก็ต้องต้องซูมมุมมองเนี่ยมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยมุมมองคนที่หนึ่ง
ไอ้นี่ถอดปุ่มตัว E ออกแบบ ขอ ปุ่มไปถอดปุ่ม E ออกแบบ
เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะแบบชิดชิดกำแพงเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนับเวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอ๋อมองออกโอเคอ่านะครับนะให้เวลา
ไอ้มามามา
set up ของคนแอบนะครับนะห้านาทีนะครับนะห้านาทีปุ๊บเดี๋ยว
ไปพวกเรา
เริ่มเลยไหม
พวกเราไปพวกเรา
คนหาจะออกได้เลย
หนึ่ง
ไปไหนวะ
สองต่อไปให้ดู
ไปนับจับเวลา
วิ่งไปไหนดีวะเนี่ย
เอ้ยคุณเจคุณเจไปไหนนี่
เกิดอะไรวะ
คอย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 
คุณเจ คุณเจก่อนไหนก่อนไหนคุณเจอยู่ไหน
มีก็มีนี่นะ
กันที่ไหนกันที่ไหนกันที่ไหนกัน
เอ้ย
นี่เจอชิโร่ละ
โอเคโอเคโอเค
พวกเราสามคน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 
แล้วเรา โอเคโอเคโอเคเรา
หกนาทีสี่สองครบพอดีนะ
ว่าไงดิชิโร่
เอาเอาไงดีครับเอ้ยแบบผมไม่นี่ก่อน
ไปไหนดีเนี่ยไปไหนดี
ก็ก่อนก่อนที่คนหาเอ่อจะจะเริ่มเนี่ยนะครับนะตอนนี้เปิดเปิดเคนหาหาที่แอบได้ได้ก่อนนะครับนะ
ได้เหรอ
แล้วแล้วแล้วอีกอย่างนึงอย่าอย่าไปแอบอย่าไปแอบทะเลนะอย่าไปแอบกัน
เดี๋ยวเราเราไป เฮ้ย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  อันนี้ดีปะ
โอเค
เดี๋ยวก็ได้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตรงไหนดีวะเกาะเกาะนี้มัน อ่าก็คลิปที่แล้วนะครับนะคลิปที่เอ่อไอเล่น
ตรงไหนดีวะ
แรกๆอ่ะนะครับทะเลที่สองก็คือผมนี่นะผมเป็นคนหาซึ่งแม่งแบบลำบากมากรอบนี้เป็นคนแอบไม่รู้จะสบายหรือเปล่านะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูคุณเจพี่เจแอบไหน
เออเอาไงดีวะ ดีวะจิโร่
เฮ้ยมันจะครบห้านาทีแล้วคุณเจห้านาที
เออยังยังยังพี่บ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยสองนาทีเองเพิ่งผ่านมาหนึ่งสองนาทีเอง
สองนาทีเองสองนาทีเองเรายังหาอยู่อีกคุณเจ
พี่เฉียวชุดเรามันเด่นกันนะพี่ชุดเรามันเด่นกันนะพี่เฉียว
อันนี้ อันอันอันนี้ให้อันนี้ให้หาหรือว่าหรือว่ารอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สี่นาทีแล้วอ่ะ
โอเค
นี่นี่นี่
เฮ้ยโอเคโอเคคุณเจคุณเจตรงนี้นี่
โอเคครับ
คุณเจเร็วเร็วเร็วอีกนาทีเดียวอีกนาทีเดียวคุณเจ เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับจังหวะนี้ใกล้ครบแล้วครับอีกนาทีเดียว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่แอบเปลี่ยนที่แอบได้แค่ครั้งเดียวนะได้แค่
เห็นแม่งเลยตัดออกเขตแม่งเลย
โอ้มึงใจเย็น
ครั้งเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวดูจอคิวก่อน
เปลี่ยนที่แอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันมันนี่เนี่ย
เฮ้ยฟังฟังเกาะสตีฟเกาะเต่าคือเกาะอะไร
คือ
เต่าก็คือก่อนเนี้ย
เกาะเต่า เกาะเกาะเต่าคือเกาะไอ้นี่ไงเกาะไอ้ที่มันอะไรวะเกาะที่มันมีแมนชั่นอ่ะเออที่ที่อยู่คาเฟ่อ่ะ
อ๋อตอนนี้เหรอ อ๋อ ก็กูก่อนเจชนะ
แค่นั้นมันก็ใหญ่พอตัวน่ะ
ต้องกดตัว E ว่ะ
ในนี้แอบได้ใช่
เฮ้ยชิบหายแล้วคุณเจ
กูกูไล่เคลียร์ในนี้เลยมา เคลียร์ในนี้แหละมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรชิบหายอะไร
เฮ้ยมันมันวุดวิดวุดวิดอยู่นะคุณเจวุดวิดอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันหวีดพี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเห็น
เชี่ยวุดวิดอยู่นะ
แล้วออกไงวะ
แล้วเฮ้ยไม่เฉียวไม่เฉียว
เฮ้ยวุดวิดวุดวิด
ใจนิ่ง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 
เหี้ย
ใจใจนิ่งใจนิ่งไว้ใจนิ่งไว้
ใจนิ่งใจนิ่ง
เราต้องปลอดภัยเราต้องไม่โดนเป็นคนแรก แผนการใหญ่ใจต้องนิ่ง ไอ้เหี้ย
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
ไอ้ใหญ่ใหญ่คุณเจนี่ดูแบบดูแบบไม่ไม่ตัวไม่สั่นเลยผมแบบสั่นก็ได้เหี้ย
ถ้าเกิดกด skill ตอนนี้คือชิบหายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาจะเช็คในในซอกนี่เหรอซอกเก้าอี้โคลอส คุณเจ โอเคตอนนี้หมอเขากำลังบินหาอยู่ด้วยผลแสงนะครับ ด้วยผลแสงนะครับแสงสุดท้ายดูซิว่าเขาจะเจอใครหรือไม่ เดนจิของเราเฮ้ยอ๋อจะไปเกาะไอ้นี่นี่ว่า
เอาแล้ว
อะไร
เอามาเกาะปูจา
เฮ้ยเขามาเกาะเฮ้ยเขาโอ้โหมาทั้งสองคนเลยปะเนี่ย
ใช่มาทั้งสองคนเลย
โอ้โหมาช่วยกันหาที่เกาะผู้จาสองคนเลยว่าเกาะสตรีนะครับ เฮ้ยเอาว่ะมาช่วยกันหาทั้งสองคนเลยเอาแล้ว ลุ้นใจวาบ
ฮอตใจนิ่งฮอตใจนิ่งใจนิ่งฮอต
ใจใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งนะครับตอนนี้จะใจต้องนิ่งแล้วคือแบบผู้ผู้ตรวจ
เกาะยังใหญ่เลย
คนคนตรวจนะครับคนตรวจได้มาที่เกาะนี้ทั้งสองคนแล้ว
เดี๋ยวใครมันแสงอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราเราอย่าเพิ่งไปนะคุณเจ
นี่เป็นเฮียอะไรพี่ซันจะกระโดดหาเฮียอะไรอ่ะ
ได้ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราเปลี่ยนรอบนี้เราต้องตัดสินใจดีๆแล้วคุณเจ
เว้ย
ได้ได้ชิโร่
เพราะว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยน
โอกาสไม่ใช่ครั้งเดียว
ใช่ครับเปลี่ยนให้มันคุ้มค่าไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยคุณเจ
เฮ้ย
โอ้
เหี้ย
ใช่ไหมคุณเจไป
อู้
ไป ไปแล้วครับ
เจอสามสยองขวัญเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไม่
ไปแล้ว
ตามสยองไอ้สัส
มีใครบ้างนะ มีพีไอพีพี่ชิโร่พี่เจเรียบร้อยเจอสามเรียบร้อย้วงแตก้
โอ ยเย ย
เรียบร้อยวงแตก
สัตว์เอ้ย โอ้ถ้าถ้าเกิดโดน
โจเก็บงาน
ถ้าถ้าเกิดโดนโดน
เมื่อกี้น่าจะเปลี่ยนเมื่อกี้น่าจะเปลี่ยน
เออไม่งขู่แล้วน่าเปลี่ยนแต่แรกแล้วคุณเจไอ้เย้ย
โจเก็บงานเนี่ย
เก็บงานเกิน
<laughs>
โอ้ถ้า
เจอไม่เจอเจอคนจัดงาน
เออ
เออเจอคนจัดงานด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาหายไปแล้ว
อย่างนี้คิวไม่ได้รางวัลเลยดิ
เออ เออถ้าถ้าเกิดแบบโดนโดนรวบสามพร้อมกันนี้ก็คือแบบสามสามคนแรกที่โดนรวบนี่ก็ต้องโดนลงโทษเหมือนกันผมก็โดนเจก็
ใช่ใช่ใช่เออโดนโดนหมดโดนหมด
เอาเรียบร้อยดิ
เรียบร้อยดีเหี้ย
เรียบร้อยโดนหมดสาม
แล้วอย่างงี้ไอ้คิวก็สบายเลยดิได้สองคนเลยอะได้หนึ่งรางวัลฟรี
เออ หนึ่งรางวัลฟรีๆชิวจัดแบบนี้
ๆเออ เดี๋ยวเราทำ
เอ็ม วีพีเก็บ
ไอ้
อะไรละมา
สาม
เย้ย
ฟรีตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนจัดงานขออนุญาตแบบออกออกไปเปิดเคนดูนะว่าแบบอยู่ไหนบ้างแต่แต่ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ได้ได้
เออ
เนี่ย
โอเคโอเค
ขออนุญาตเป็น
เดี๋ยวจะขอขอขอไปถ่ายขอไปถ่ายทำหน่อย
ไม่
คุณจะได้อึ้งอ่ะเออชม
ขอขอขอไปถ่ายทำหน่อยแต่แต่ไม่บอกไม่บอกจุด
เออ คุณจะได้อึ้งเหรอคุณจะได้อึ้งผมบอกแค่นี้แหละคุณจะได้อึ้งอ่ะ
เออคุณจะได้อึ้ง
โอ
อ๋อ้
ยเหี้ย
อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเห็นละเห็นละไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โหย
โอ้โห
จะได้อึ้งไอ้เหี้ย
อุ้ยถ้ามึง ถ้าถ้าอย่างนี้นะถ้าถ้าถ้ามึงเจอตรงเนี้ยหมดงานนะถ้ามึงเจอตรงนี้หมดงานนะเออเกือบหมดงานนะ
เก็บเก็บงานเลยอ่ะถ้าโดนอ่ะไอ้เหี้ยบอกเลยแค่เนี้ย
ได้ดิ มันต้อง เอ็ม วี พี แล้วตอนเนี้ย
เกาะเกาะเต่าเกาะสตรีเกาะไหนใหญ่กว่ากัน
เต่าใหญ่กว่าดิเต่าใหญ่กว่าดิ
เออ
อ๋อ
เออก็บอกแล้วพี่คิมก็มาช่วยมาช่วยไอ้นี่หาเร็วมาช่วยมองหาเร็ว
no
พี่คิมมองมาแล้วพี่มาช่วยมองหาเร็วพี่
no
เกาะเกาะเต่าเกาะเต่าน่าจะใหญ่กว่าเนาะ
no no
อืมน่าใช่แหละ ใหญ่กว่าแหละพี่ดูดิ
ต้นไม้เยอะชิบหายเลยเกาะเต่าอ่ะ
รอเหี้ยล่ะ
<laughs> เชี่ยเอางี้จริงดิไอ้สัสจูจูไว้จูจู จูจูไว้
คือจะทำไมออกไปพี่
จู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 เงียบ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 ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เงียบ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 
ชิโร่ อ่าโอเค โอเคโอเค
ไอ้กระโดดเตะไอ้เหี้ยกระโดดเตะ
เอ้าทำไมตอน
เตะอะไร
ที่มันคอนเน็กเพราะผม
โดนเตะอ่ะ
เอ เอ ฟ เค ยี่สิบนาที
เอ้าไม่คลิกหน้าจอบ้างอ่ะ
โง่โง่ไง
<laughs>
เออ
แต่ไม่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า
งงไง
ไปไม่ต้องได้ไม่ต้องได้มึงไม่ต้องได้พี่ซันมึงไม่
ไม่ทำแค่ไอ้ตัวนี้อยู่ไง
เนี่ยพอดี
ต้องได้
แล้วจบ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 แล้ว
เลยเนี่ย ไม่ไม่ไม่พอดีเลยเนี่ยมันเนี่ยมันพอดีเลย
จริงดิจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ดูพอดีเลยดูพอดีเลย
อยู่ไหนวะ
ดูดูพอดีเลย
ไม่ก็คือผมผมบอกให้นะไอ้หมอกมันมาตรวจตรงนี้ทีนะแต่มันไม่เห็นด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่ นี่มัน
ไหน
กูอ่ะ
มาอย่างนี้เลยเนี่ยพี่เนี่ยมันมาอย่างนี้เลย
ไหนอะไม่อยู่ไหนกันอะ
มันมาอย่างนี้เลยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
อยู่นู่นเหรอ
อ่าตอนตอนนี้ตอนนี้เวลาหมดแล้วเปิดเปิดเคนดูได้เลยเปิด
เนี่ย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  เนี่ยมันมัน
กำลังไป
มันอยู่มันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่
เคนดูได้เลย
กำลังไป
อย่างเงี้ยแล้วมันก็เดินกลับไปเพราะมันไม่เห็น
กำลังไป
แบบตอนแรกเลยพี่ตอนแรกเลย
มาแล้วไหน
เนี่ยผมยืนอยู่เนี่ย
ออกเก็บสาม
เออมันมันหลุดเมื่อกี้นี้เลยมันเกี่ยวไหมมัน
สาม
ไหนอะ
มันมันหลุดเมื่อกี้เนี้ย
เอาข้างในเหรอ
เออ
อ๋อถ้าข้างในเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวประเด็นอะ
ไม่ทำยามา แต่หมอเข้าไปได้หมอเข้าไปได้
ได้ได้ไอ้หมอไอ้หมอเอาไปได้
ไปไม่ได้
เออไอหมอเขาไอหมอยังเข้ามาได้เลย
อ๋อ
เข้าไม่ได้ไงก็กูไม่ได้เปิด
มันมันต้องมันต้องโซมันต้องโซมันต้องโซเข้ามา โอ้โหที่เอาคิว
เออ ในในตรงไหนตรงไหน
<laughs> นี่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 
อ๋อนี่มันเปลี่ยนที่นี่หว่า
โอ้ยเฮีย
ไม่อย่างเนียน
แม่งไอ้เหี้ย
โอ้โห
<laughs>
ผลเกิน
จัด
แอบแบบโคตรเนียน
อ๋อเออว่ากูข้ามมันไม่ได้ว่ากูไปเช็คข้างบนนั้นแล้วกูก็ไปต่อเลยมันเอาอะไรอ่ะ
ไอ้คิมคิมก็ได้คิมก็ได้
ไอ้เหี้ย
ได้ประมาณสี่ห้าคนเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าคิมเนี่ยคิมลบสามไงก็บอกแล้วตามที่บอกไว้ใครลบลบสามก็นั่นแหละได้
เริ่มสามไง เก็บสามแล้ว คำผลมืดตามมาคลิปมีผลมืด
เออได้ได้ห้าคน
โอเคผลมืดเนาะ
ผลมืด ผลมืดผลมืด
เดี๋ยวให้ให้ของรางวัลก่อนนะทำโทษนะครับ ผล T X T X T เนาะโอเค
<laughs>
T X T
ใช่ ที เอ็กซ์ ที
เก้าร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วแล้วกูหวังผลสูงด้วยสักกูบอกให้
เรียบร้อยโอเค
เย้ นี่ครับผม
อะไรวะ
ผมคนนี้นี่คนนี้นี่
ผม
คนคนหาได้รางวัลไปแล้ว
ครับ
โอ้โห
นี่ผมคนนี้
โอเค อีกอีกสามคนต้องการอะไรครับระหว่างเอ่อ
ไอ้
นี่นี่นี่
ไนท์
มังกรพี่
อุ้ยโอ้โห
เนี่ยเนี่ยกูว่าพี่ซันเอาโยรูแน่เลย
น่าจะโยรู้ว่ะซันขอโยรู้แน่นอนว่ะดูทรงแล้วใช่ไหมซัน
ใช่ว่าซัน
โอ้เออผมผมผมขอโยรูด้วยผมขอโยรู
โอเค
โยรู้สองคนเหรอ
ใช่
ยูสองคนก็สามพันนะ
มี
สองพันสี่สองพันสี่พี่
ยูรู
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันขอโยรู้ออกแล้วมันขอโยรู้
ขอโยรู้ว่าเอาว่ะ
Give me your feel
อ่ะเด็กกูเอาโยรูเหมือนกันไอ้เหี้ยกูอยากได้มานานเลยไอ้สัตว์แม่ง
มิติคอลเดี๋ยวเดี๋ยวกิฟกิฟก่อนกิฟให้กับ
อยากเล่นว่างั้นเถอะ
เออ
มียูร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 ู
โอ ที ที อาร์ ยินดีด้วยคุณ เอ่อใช้คนได้รับชัยชนะในเกมครั้งนี้เอาไปครับ โอ ที ที อาร์ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเรียบร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนโยรู้คนโยรู้คน
เฮีย
มาแล้ว
แล้วก็
จะได้ไม่ต้องแบบว่า
นี่เลย Night Lazy Beam นะครับอีกคนนึง
จากสีเขียวด้วยอะ
เอาไปเลยเรียบร้อย
โอ้
โอ้โห
โยรูวีหนึ่งกูคิดถึงมากเลย
เฮีย
โอ้ย
ไหนวะไหนวะไหนวะไอ้ฟาร์ม
ดูดีใจมากเลยเนี่ยแต่ละคนโอ้โห
โอ้
อ่ะต่อไปก็ของน้องม้านะครับน้องม้าฮอตเรา น้องม้าฮอตโอ้โห
เพราะอะไรมังกร
ดูดิ เออ
โอเคเรียบร้อย
โอ้
เป็นผลได้แล้
มือ
ร้อยฮะแล้วไอคิวอ่ะ
ว
โอ้โหคิวเออคิวทั้งถามคิว
ถามเรียอะไร
คิว
โอเคเรียบร้อยครับผมนะ
เพิ่งได้เป็นผล
Robux ผมก็เหลือห้าพันเป๊ะๆเลยโอเคครับส่วนคน
เฮ้ย ไหนไหน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าพี่เจไม่อยู่ไอ้เหี้ยเงียบกริบเลย
ที่แพ้แพ้ ส่วนคนที่โดนโดนหาสามคนแรกผมไปครับขโมยครับหนีแล้ว
เฮ้ยไปไหน
เออ
อ่าบนลงโทษ
<laughs> เดี๋ยวนะครับคุณจะขโมยขโมยขโมยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไหน
โทษครับลงโทษ
ไหนไหน
มือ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 
ขโมยครับไม่อยู่แล้ว
คุณลงโทษคุณลงโทษคุณไม่เนียนกันเองคุณพวกคุณไม่เนียน
ลงโทษลงโทษ
รับโทษครับ
อ่ะ เออ
ครับ
เอ้ย
เปิดทา
ครับโทษครับ
ครับ
ทาแป้งทาแป้งปะ
เออทาแป้งหน้าขาว
หาแป้งด้วย
เออครับนะครับ
ไอ้ให้ให้สโต๊ตัดสินใจเอาจอซาร่าหรือเอาอาหารว่างเลือกให้มา
จอซาเอ่อ ชอบอ่ะเออจอซาร่าจอซาร่าเพลง
ไอ้โอ้โห
เพลง
โอ้
เพลงมันยาวดิเพลง
จอร์ลาล่าที่จำเนื้อร้องไม่ได้ด้วย
เพลงมันยาว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดดูพร้อมกัน
เอาไงอะเพลงอะไรอะเพลงอะไร
จอซาร่าอย่างนี้ยากหน่อย
ร้องร้องเต็มเพลงเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้องเต็มเพลงแค่สั้นๆพอแค่นี้ก็ทำให้เอาไม่ตามอ่ะ
อันนี้ไม่ได้นะ
แค่นี้ก็
ฮะ
ก็ทำให้
ทำให้ฉัน
แค่นี้ก็
ฉันสดใส
สดใส
ทำให้ฉัน
พอหยุด
พอหยุด
เข้าใจ
น่ารัก
น่ารักกับใครได้
กับใครได้
ใจได้
ไหมขอ
ไหมพอเธอชอบ
เธอชอบ
เธอ
ทำให้ฉันสลายพอ
ทำฉันใจสลายพอ
เธอฉัน
กลัวเธอไม่
กลัวเธอไป
ขอตัว
สะดุดตา
สะดุดตา
เธอ
ใคร
ใคร
ดูให้
แล้วก็แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงเพราะเธอน่า
เจ็บเกินทำให้ฉันต้อง
ฉันต้องดูเพราะเธอน่ารักเป็น
รักและมีเสน่ห์เกิน
แม้ว่าเธอ
เธอเธอว่าเธอสัญญา
แม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครไป
ไปได้
แต่เธอชอบลง story ให้ฉันคนนี้ใจ
สตอรี่ให้ฉันคนนี้ใจ
ตอนที่ฉันที่มีได้
วาย แล้วเธอน่ะอาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไป
เธอคิด ว่าฉันมันห่วงมากไป
แต่มันก็ดีกว่าการ
มันก็ดีกว่าการ
แต่การ
ที่ฉันเป็นคน
ที่ฉันเป็นคน
จะมี
มาก
ฉัน
มากใจ
ใจ ฉันรู้ว่าเธอ
ใจ
รู้ว่าเธอ
ต้องการเจอคนมากมาย
มากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานทำให้ฉัน
ฉันรู้ว่า ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานทำให้คน
มั่นใจ ว่าเธอไม่
เอาต่อครับ
คนนี้ผมจองแล้วนะ
พอดีผมจองแล้วนะ
อนาคตให้เป็นภรรยา
เป็นอะไรยะ
ยังไม่ร้องครับเฮ้ยเฮ้ย
เอาคุณเจ
โอ้
ยังไม่ร้อง
ต่อเลยคุณเจรับรองไม่มีมาว่าถ้าเกิดว่า
ได้ได้ชิโร่
ถ้าเกิดว่าฉันระบุ
ฉันรับบท จอเธอก็จะเป็นซาร่า
จอง
แค่นี้
ไอ้
แค่
ก็ทำให้
เหี้ย
นี้ก็ทำให้ฉัน
ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมพอเธอชอบ
ใครได้ไหมขอเธอ
เกือบร้อง
ทำให้ใจสลายโอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครสะดุดตาพี่ดีกว่า
ฉันจะใจ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับนะก็ อี พี สองก็จบเพียงนี้โอ้โหเสีย Robux ประมาณ ห้าพัน หกพัน เลยนะผมวันนี้ นะฮะเออก็นะครับนานๆทีเนาะจะมาจัดไอ้นี่นะนะไม่ไม่จัดคือจะมาทำคลิปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนะครับนะหรือคนใน clan นะครับผมนะประมาณนี้นะคือนานๆทีนะก็ เดี๋ยวถ้าเกิดรอ อี พี สามอีกเดี๋ยวรออีกได้เลยนะครับนะ อี พี สามอาจจะเป็นแบบเปลี่ยนเกาะนะแบบไม่ใช่เกาะแมนชั่นไม่ใช่แบบไม่ใช่เกาะเอ่อ ไม่ใช่เกาะเต่านะครับแล้วก็ไม่ใช่เกาะไอ้นี่ละไม่ใช่เกาะพุจาแล้วนะครับนะเออก็อาจจะเป็นแบบพวกเกาะฮาโลวีนหรือไม่ก็เกิดอัปเดตใหม่มาอาจจะเป็นเกาะใหม่เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณด้วยนะครับผมนะอ่ะชอบยังไงฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะวันนี้ขอบคุณ เจ พี เค ด้วยนะครับผม
โอเคครับผม
ชวนมาแล้วก็แบบโดนด้วยกันทั้งคู่เลย <laughs> เออเสียดายอ่ะนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับนะส่วนซันโตนี่คงยิ้มอ่ะได้ได้โยรุแล้วรหัสใหม่ใช่ไหมซันโตส
<laughs> ใช่ครับ
เออซันโตสดีใจเลยอ่ะได้โยรุแล้วเออนะครับนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ Shiro Kung ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันนะจ๊ะ